สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านกับเชียงรายที่ดินครับ วันนี้เราอยู่กม.ที่30นะลูกค้านะบนถนน เชียงรายเทิงนะฮะทลที่ทล1020นะเพื่อไปดูแปลงหน้ากว้างเลย225เมตรนะลูกค้านะ24ไร่นะฮะ ไร่ละ 550,000 บาทนะลูกค้านะ นี่ครับเป็นที่นาเวิงวางตัวนี้นะฮะใช่ทั้งหมดเลย ก็การเดินทางก็ใช้ถนนทล1020เชียงรายเทิงนะอยู่ฝั่งขาขึ้นไปอำเภอเทิงนะฮะอยู่กม.ที่30นะฮะลูกค้า นี่ฮะ ที่ดินเราอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยเชียงราย34กิโลเมตรนะลูกค้า กม.ที่30นะฮะ เทิง34นะฮะ เชียงของ107กิโลเมตรนะ ตั้งแต่ต้นไม้พุ่มไม้ใหญ่เลยลูกค้า ใช่ทั้งหมดเลยเป็นที่นาฮะ ตั้งแต่โน่นนะฮะป้ายขาวๆบ้านร่องดู่นะฮะ120หน้ากว้าง225เมตรนะลูกค้านะ เอกสารรู้สึกเป็น5-6โฉนดนะฮะ ขายพี่น้องเขาขายรวมกันนะ ก็ห่างจากตัวเมืองเชียงราย34กิโลเมตรนะฮะ อยู่บ้านร่องดูนะฮะตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะอันนี้ใช่ทั้งหมดเลย เป็นที่นานะฮะ ติดถนนหน้ากว้าง225เมตรนะลูกค้า ใครที่ต้องการที่ดินกว้างๆฮะเหมาะสำหรับการลงทุนนะฮะ สาย AH3 นะฮะ อันนี้ในแปลงนะลูกค้านะเป็นที่นานะ ใช่ทั้งหมดเลยลูกค้า ตั้งแต่คันเหมืองนี่นะฮะ จนสุดด้านหลังเลยนะฮะ เป็นที่นาผสมที่เนินมีได้บางส่วนนะฮะได้ประมาณ 4-5 ไร่นะฮะตรงนี้ใช่หมดเลย ก็เหมาะมากสำหรับทำโกดังทำ โกดังขนาดใหญ่นะฮะ มีละเหมืองด้านข้างด้วยนะครับลูกค้า เป็นทุ่งนานะฮะทั้งหมดเลย แปลงใหญ่เลยทีเดียวฮะ24 ไร่นะฮะ อยู่ติดถนนทร1020เชียงรายเทิงนะลูกค้า ไร่ละ 550,000 บาทนะฮะ เจ้าของเจ้าเดียวนะฮะลูกค้า อยู่บ้านร่องดูตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ เนี่ยอยู่กม.ที่30ซ้ายมือนี่ใช่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันลูกค้า